เป็น first jobber นะคะ อยากได้คอนโดใกล้รถไฟฟ้า ร้านอาหารก็ต้องมีนะ แล้วก็อยากได้ที่ส่วนกลางครบๆด้วย แต่ราคาต้องไม่เกิน สาม ล้านแบบนี้มีไหมคะ
อยากอยู่คอนโดใกล้เมืองใครว่าแพงเสมอไป เดี๋ยววันนี้จะพามาดู The Muve ประดิพัทธ์กันค่ะ
The Muve ประดิพัทธ์ โครงการใหม่จากแสนสิริ เป็นคอนโด Low Rise สูง แปด ชั้น มีทั้งหมด สองร้อยสิบเก้า ยูนิต
รวมถึงทำเลตรงนี้นะคะ ใกล้กับทุกอย่างเลยค่ะ หกร้อย เมตรถึง บี ที เอส สะพานควาย หรือว่าจะใช้รถก็ยังใกล้ทางด่วนด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลใกล้ๆนี้ก็คือโรงพยาบาลวิมุต แล้วก็รายล้อมไปด้วยตึกสำนักงานนะคะ ใครที่ทำงานแถวนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ
โดยห้องที่นี่มีแบบห้องหลากหลาย ห้องแรกที่เราจะพาไปชมคือห้อง One Bedroom ขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร
และทุกห้องที่นี่นะคะจะเป็นแบบ fully furnished คือซื้อแล้วพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ จะอยู่เองหรือปล่อยเช่าก็ดีเลยค่ะ จะได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว เตียง โซฟา โต๊ะ ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลยค่ะ
อย่างห้องนี้ขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร มีการบิวตู้เสื้อผ้าเพิ่มพื้นที่เก็บของทำให้ห้องดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น
แล้วถ้าสมมติเราอยากได้ห้องไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นราคาอย่างนี้จะมีไหม
ก็จะเป็นห้องไซส์นี้เลยค่ะ One Bed Plus สามารถอยู่สองคนหรืออยู่คนเดียว แล้วก็ได้พื้นที่เพิ่มค่ะ อย่างห้องนอนนะคะ ก็จะมีเพิ่มอีกหนึ่งห้อง จริงๆสามารถปรับเป็นสองห้องนอน หรือจะเป็นไว้เป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ อย่างน้องสบายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็สามารถเปลี่ยนเป็นห้อง live studio ได้ค่ะ
พี่แพรเดี๋ยวขอปรึกษานิดนึง คือเมื่อกี้ตอนเดินทางมาเนี่ย ละแวกเนี้ยเขาแวดล้อมไปด้วยอพาร์ตเมนต์แบบเยอะมากๆ ก็เลยอยากปรึกษาว่าระหว่างเราจะซื้อคอนโดที่นี่กับไปเช่าอพาร์ตเมนต์แถวเนี้ยอันไหนจะโอเคกว่ากัน
ต้องบอกว่าอพาร์ตเมนต์กับคอนโดเนี่ยค่ะมีข้อดีข้อเสียคนละแบบ อย่างอพาร์ตเมนต์ก็คือเราเช่าเขาได้อย่างเดียวเนาะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันจะถูกบวกจากเจ้าของอพาร์ตเมนต์ แต่กับการคอนโดค่ะจะเสียค่าน้ำค่าไฟตามจริง จากการประปาแล้วก็การไฟฟ้าเลยค่ะ รวมถึงเราสามารถซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ หลังจากที่เราไม่อยู่ก็ยังสามารถปล่อยเช่าได้อีกค่ะ หรือว่าขายต่อก็ได้เหมือนกัน รวมถึงพื้นที่ส่วนกลางค่ะที่อพาร์ตเมนต์ให้ไม่ได้ อย่างตรงนี้ที่เรานั่งอยู่นะคะ จะเป็นพื้นที่สีเขียวของแสนสิริที่เขาคิดมาแล้วค่ะให้เราได้มานั่งพักผ่อนหลีกหนีความวุ่นวายจากชีวิตการทำงานในเมืองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการมาชมโครงการ The Muve ประดิพัทธ์ในวันนี้ค่ะ
มีสองอย่างเลยค่ะที่ชอบเลยนั่นก็คือเรื่องของทำเลค่ะ ที่บอกว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากๆ
อืม
แล้วก็อีกอย่างค่ะ เรื่องราคาเริ่มต้นแค่สองล้านนิดๆเท่านั้นเอง
ถ้าใครสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยค่ะ
แล้วครั้งหน้านะคะ อสังหาเรื่องจิ๊บๆจะพาไปชมโครงการไหนอีก กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ
ซื้อสังหาโทรหาสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ